แล้วก็ กัปตันควรจะ มองหา quest ก่อนที่เราจะมุ่งหน้าไปเมืองลอนดอนนะ มี unit Union อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปดูซิมี quest อะไรให้เรา จะทำได้สำเร็จในทางที่จะไปที่ลอนดอน ก็ไม่เลวนะ quest เออ ขึ้น quest ในเรื่องใหม่แล้วครับ ก่อนจะไปที่นั่นกัปตัน คิดว่า เลือกที่จะเป็น เอ่อ Company Focus Company Focus คืออะไรเหรอ Union ก็จะให้ quest ตามพื้นฐานที่คุณ สนใจนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณสนใจเรื่องเกี่ยวกับ Adventure การผจญภัย คุณก็จะพบ quest ที่เกี่ยวข้องกับการผจญภัย อ๋อ ฟังดูใช้ได้เลย ถ้าเราสนใจในเรื่องค้าขาย แต่ถ้าเราสนใจเรื่องของการผจญภัยล่ะ นั่นแหละ ทำไมคุณถึง ต้องเปลี่ยน จุดสนใจ อย่างไรก็ตามคุณก็จะได้ ความน่าสนใจใหม่ๆนะ คือเขาสอนให้เรามาดูที่เมนูครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ ว่าเราเป็นพื้นฐานจะเอา มาที่ธงชาติเออ จะเอาเรื่องอะไรผจญภัยไหมเออ แล้วก็ให้เราเลือกจะเอาผจญภัยค้าขายหรือต่อสู้ โอเคแล้วก็ cancel ไปเพราะเรา เรามาทางสายผจญภัย อ่า เมนูก็ให้เรา หา quest เกี่ยวกับการผจญภัย แล้วก็ไปหา quest ใน Union เกี่ยวกับการผจญภัยทำให้สำเร็จนะครับ ครับผมก็ไปเอา quest ไปหาเมืองนะครับ เมืองท่าใกล้ๆ ก็ได้ละ เข้ามาเมืองท่า คาราอิสใกล้ๆทำ quest ได้ แล้ว
Can't be satisfied here.
ดูซิเขาจะว่ายังไง
Ha ha!
โอเค เราเคลียร์ ตามภารกิจได้แล้ว quest ผจญภัย ตอนนี้เราก็สำเร็จ quest ของเราแล้วนะ จากนั้นเรามุ่งหน้าไปเมืองลอนดอนกันกัปตัน ครับ มุ่งหน้าไปเมืองลอนดอนนะครับ อ่า เรามาถึงเมืองลอนดอนแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ลอนดอน เมืองหลวงของอังกฤษ
This is great.
โอ้ เราก็รู้เส้นทางใหม่มาแล้วนะ ขอบคุณมาก ไม่เป็นไร นี่ล็อกโก้ คิดยังไงเกี่ยวกับ ความสามารถของฉัน ก็ไม่เร็วพ่อหนุ่ม <laughs> พูดเหมือนเดิมเลย มีความสามารถทางด้านการนำทางนะ ขอบคุณ ฉันก็เห็นคุณก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ตั้งแต่เรามาที่ลอนดอน เราไม่ได้ซื้ออะไรเลย ซื้อของ <laughs> ที่นี่มีวิสกี้ที่มหัศจรรย์มาก เราควรจะ ใช้เงินพอสมควรเลยล่ะที่จะซื้อ กลับไปที่โปรตุเกส
Of course.
<laughs> หลวงพ่อ แน่นอนเลย วิสกี้มันเป็นสิ่งที่ special ที่นี่เลยพิเศษ ควรจะนำสินค้านี้ กลับมา specially พิเศษเหรอ หมายความว่ายังไง <laughs> กัปตัน รู้น้อยกว่าฉันซะอีกนะ สิ่งที่เรียกว่า ยอดนิยม สินค้ายอดนิยมที่เขา ค้าขายใน ท่าเรือ เหมือนกับ สินค้าล็อกแซน ที่ลิสบอนไง สินค้าพิเศษพวกนี้ สามารถขายได้ในราคาสูง แล้วก็ซื้อมัน รับรองว่าเราได้กำไร รับรับประกันกำไรแน่นอน โอ้เข้าใจแล้วขอบคุณสำหรับข้อมูลนะโดมิงโก แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งนะหลวงพ่อบอก ปัญหาอะไรเหรอครับ คุณก็ต้องระวังเรื่องการใช้ภาษาในตลาดนะ ใช่แล้ว เราจะค้าขายได้อย่างไรถ้าเราไม่รู้จักเจรจาต่อรอง ถูกต้อง คนที่ใช้ภาษาอังกฤษ มีใครไหม โดมิโก้เงียบเลย โจเอก็เงียบเลย <laughs> อืม อ่า ล็อกโก้ ตั้งแต่เราไม่มีคนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษ เราก็ไม่สามารถจะค้าขายได้ที่นี่นะ ดังนั้นเราหนทางที่เราจะไปทางทะเลทางเหนือ ก็จะมีความหวังที่ลดลงเรื่องภาษามาขวางกั้น งั้นเราควรจะหาเมดจ้างวานเมดมาที่สามารถพูดภาษาได้ ได้ยินหรือยังพ่อหนุ่ม คุณก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์หลังจากนี้แล้ว <laughs> ฉันก็สามารถพูดเหมือนกับที่คุณพูดนั่นแหละนะ ว่าไงนะ <laughs> เพราะแต่ละคนก็พูดไม่ได้ไง ว่าคนอื่นก็เหมือนว่าตัวเอง เอาละ อย่าสู้กันเลย สุภาพบุรุษ <laughs> ฉันคิดว่า มีความรู้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาดัตช์ที่จะล่องเรือในแถบนี้ เออ แล้วเราก็ไปดูเมดลูกเรือที่จะสามารถพูดภาษาได้ที่โรงแรมกันนะ ด้วยเหตุนี้เราก็ต้องหาใครสักคนที่พูดได้สองภาษานะ ถูกต้อง การจะหาคนอย่างนั้นก็ไม่ได้ง่ายๆนะ ดังนั้น ฉันก็จะสนับสนุนในการจ้างวานลูกเรือที่มีความสามารถพูดได้ทั้งสองภาษา ตกลง เราไปดูที่โรงแรมกันเพื่อหาลูกเรือ ถ้าเราสามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาดัตช์เราก็จะสามารถดำเนินการผจญภัยของเราต่อได้โดมิงโกว่าไง ลองไปที่เนเธอร์แลนด์ไหม ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม ก็เป็นเมืองท่าที่ยอดนิยมนะ ได้ ลองไปกัน
Now, where should I take you next?
ขึ้นเลเวล
Strength is authority. Strength brings order.
อ่าเพราะเขา แพ้แล้วขึ้นเราเลเวลต่อสู้เลยอืมอ่าโอเคอ่าฉากต่อไปเราไปสู้กับโจรสลัดด้วยนะครับ
I don't feel anything special.
พอเราออกจากเมืองลอนดอน ก็มีฉากคุยกันนะครับ เราต้องระมัดระวังในการไปอัมสเตอร์ดัมนะ เพราะว่าชายฝั่งมันคดเคี้ยว น่าดูเลย ฉันรู้นะ อย่ากังวลเรื่องนั้น เออ กัปตัน คุณคิดว่า เราควรดูให้ทั่วหรือเปล่าอะมีโจรสลัดเหรอ ใช่ มันก็จะมีคนที่จะหาเหยื่อ <laughs> บนเรือของเขา <laughs> มีเปรียบโจรสลัดเป็นเรือตกปลาหาเหยื่อเลย ก็เราก็ไม่ควรจะประมาทนะ ก็เตรียมตัวในการต่อสู้ด้วย อ่า ได้ฉากสู้กันเลย
Fire
อ่า กระจอกเลย <laughs> สู้เลยครับ
feel the worst pain.
อ่า โอเค สู้กัน ลำเดียวเองจะมาสู้อะไรกับเราได้ เรือลำน้อย อ่ะ
We'd be better off dead.
อ่ะมา ออโต้อยู่แล้ว เอ้า ยิงปืนใหญ่ทีเดียว จบเลย
Don't ever underestimate me.
โอ้ย ชอบใจเลย ต่อสู้ทางนายุทธนาวี ฉันชอบมัน นี่แหละทำให้ฉัน หลงไหลการผจญภัย นับว่าคุณโชคดีนะพ่อหนุ่ม ไป เราไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัมกัน อ่า ถึงเมืองอัมสเตอร์ดัมแล้วครับ ฮ่า เราก็มาถึงเมืองอัมสเตอร์ดัมแล้ว นี่ไงพิสูจน์ความสามารถของฉัน
I agree.
เออ งานดีมาก โดมิงโก ฉันภูมิใจ อืม คุณก็น่าจะได้ทำงาน เริ่มได้ทำงานตอนนี้เลยนะเนี่ย ขอบคุณกัปตัน ฉันอยากจะบอกคุณเรื่องหนึ่ง ที่ท่าเรือนี้เป็นที่ที่ นักทำแผนที่ เมอร์คาเตอร์อาศัยอยู่ ถ้าคุณมา sign contract มารับงาน สำรวจกับเขา เขาจะให้รางวัล ทุกครั้งที่คุณ เจอสถานที่ใหม่ๆ
It's just as I predicted.
ก็เป็นความคิดที่ดีนะ เราจะได้ รายได้ พิเศษขึ้นมาทุกครั้งที่เรา กลับมาจากสถานที่ใหม่
I agree.
โอเค ผมเห็นด้วย เราไปดูการขอบคุณโดมิงโก ไม่มีปัญหากัปตัน ผมก็ ทำงาน ให้กับ คุณนะ เอาละ กัปตัน เราควรจะมีลูกเรือเมดเพิ่มขึ้น คิดว่าไง ที่เราจะได้มี เรืออีกลำหนึ่ง เรือเหรอ เราคิดว่า เรือลำน้อยของเราก็น่าจะพอรับทุกคน <laughs> มีเรือมากขึ้น เราก็สามารถค้าขายสินค้าได้มากขึ้น นั่นหมายความว่าเราก็จะมีกำไรสูงขึ้น อ่า ลูกเรือที่เราได้ ภาษาฝรั่งเศส เราก็จะสามารถทำงานได้เร็วขึ้น ต่อสู้ได้กับ คนอื่นได้ง่าย <laughs> เรือเยอะ ถ้าเราจะสร้างเรือใหม่ ทำไงต่อล่ะ ก็มุ่งหน้าไปสู่อู่ต่อเรือตามฉันมา อ่า ก็จะมี quest ให้เราสร้างเรือให้สำเร็จนะครับ เราต่อเรือสำเร็จแล้วนะครับ อ่า เราสามารถสร้างเรือเสร็จแล้ว ขอบคุณมากโดมิงโก อ่า ไม่มีอะไรหรอก คุณเชื่อใจฉันได้ เอาละทั้งหมดก็เหมือนกับปอกกล้วยเข้าปาก <laughs> แล้วก็คุณยังมีอะไรที่จะต้องทำอีกนะพ่อหนุ่ม เรากลับไปเดินเรือต่อ อะไรนะ <laughs> เมื่อกี้เขาเป็นการว่า <laughs> น่ารัก <laughs> ว่าโลโก้น่ารักเหรอ เออ รู้ไหม ดีแค่ไหนแล้วที่ฉันให้เจ้าอยู่บนเรือ <laughs> โอ้ ใจเย็นใจเย็นทุกคน อย่าสู้กัน เออ ต้องมีปัญหามากเดี๋ยวจะทำเป็นอาหารปลาซะเลย <laughs> กัปตัน เราควรมีเรือมากขึ้นแล้ว ก็จะค้าขายสินค้าได้มากขึ้นนะ ก็กลับไปที่ไอบีเรียเพนินซูล่าก็คือไปทางโปรตุเกสนะครับ แล้วก็ขนสินค้ามากขึ้นได้ เรามีสินค้าแล้วเราก็นำไปให้ตามที่ยูเนียนเขาต้องการนะ
It's all thanks to you.
โอ้โหเอกเติมก็เอเน็ตก็ขึ้นเลเวลเลย คนขึ้นเลเวลกันหมด
Sorted.
กัปตัน เรื่องเกี่ยวกับโดมิงโกทำให้ฉันโล่งใจว่าเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดานะ ใช่ ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ความสามารถในการนำทางของเขาก็โดดเด่นไม่แพ้เลย ไม่มีใครที่จะทำตัวเป็นไกด์ได้เหมือนเขาแหละ ก็นำความพิเศษในการฝึกฝนที่จะอ่านตำแหน่งแล้วก็นำทางได้ เขาน่าจะจบการศึกษามาจากโรงเรียนหลวง ซึ่งไม่มีใคร สามารถ ไปเรียนอย่างนั้นได้นะ หลวงพ่อก็เห็นด้วยนะ เขาสามารถ จบการศึกษา มีการศึกษาที่ดี และดูเหมือนว่าเขามีความรู้มากเกี่ยวกับ ท่าเรือต่างชาติ อืม หลวงพ่อก็เห็นว่าโดมิงโกเก่งเหมือนกันนะ เออ ให้ตายสิ คิดไหมว่า เขาน่าจะเป็นลูกของ กาลาสีที่มีชื่อเสียงน่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเขาไม่ เหมือนกับ คนที่ฉันรู้ อ่า เราก็มาคิดดูต่อนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่เป็นไรหรอก อย่างไรก็ตาม แล้วก็ควรจับตาเขาดูดีๆนะ โอเค ก็คงต้องทำอย่างนั้นแหละ